لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผมอ่านหะดีษที่เกี่ยวข้องกับชาวสวรรค์ และก็ชาวนรก ก็เกิดความคิดว่า ต้องนำมาเสนอแก่พี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องนี่ได้คิดตามหะดีษบทนี้ รับรองว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งพี่น้องจะต้องได้บทเรียนอย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่ท่านรอซูลได้บอกเอาไว้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ชัดเจนเหลือเกิน ส่วนมากของชาวสวรรค์นะคือคนกลุ่มไหน ส่วนน้อย นะ ส่วนน้อยของคนอยู่ในสวรรค์นะคือคนกลุ่มไหน เอาใหม่ขอโทษที ส่วนมากของคนที่อยู่ในนรกนะคือคนกลุ่มไหน ส่วนหนึ่งของคนที่จะอยู่ในสวนสวรรค์ซึ่งเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยมันคือคนประเภทใด นะครับ เอาอ่านหะดีษเลยดีกว่านะครับเป็นหะดีษที่ยาวพอสมควร บันทึกอยู่ในสุนันอัตติรมิดีเชคอัลบานีบอกว่าเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์ อันอบีซะอีดอัลคุดรีรฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล ท่านอบูซะอีดอัลคุดรีได้กล่าวอย่างนี้นะแท้จริง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิฟตะครัต อันนารูอัลญันนะห์วัลญันนะห์ ท่านนบีบอกว่าสวรรค์และนรกนี่นะ สวรรค์และนรกเนี่ย เขาก็คุยกัน อิฟตะคอรอเนี่ยแปลว่าคุยอวดกันแต่ในที่นี้หมายถึงคุยกันเนี่ยเจรจากัน สวรรค์นี่ก็พูดได้นะ นรกนี่ก็พูดได้ เอ๊ะสวรรค์นรกจะพูดยังไงนะวัลลอฮุอาลัมวันกิยามะห์เราได้เห็นแน่นอน ถ้าเป็นชาวนรกก็ได้รู้แล้วนรกพูดยังไง ถ้าได้เป็นชาวสวรรค์ก็ได้รู้ว่าสวรรค์เนี่ยพูดยังไง สวรรค์กับนรกเนี่ยพูดคุยกัน คุยกันเรื่องอะไรพี่น้องฟังให้ดี ยัดคุลูนีอัลจับบารูนะ วัลมุตะกับบิรูนะวัลมุลูกูวัลอัชรอฟ นรกกล่าวก่อน ฟะกอละตินนาร นรกเนี่ยกล่าวว่า คนที่เข้ามาอยู่ในฉันเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นบุคคลที่ อหังการ เป็นบุคคลที่ตะกับบร เป็นบุคคลที่อวดดี เป็นบุคคลที่ วางมาดมีอำนาจนะครับเขาเรียกว่าคนใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นเลยวัลมูลูกบรรดากษัตริย์ทั้งหลายอัลลอฮ์อันนี้ผมแปลตรงตัวเลยนะ บรรดากษัตริย์ทั้งหลาย นี่ไม่ได้หมายความว่า เราไปโทษ กษัตริย์ของศาสนาอื่นด้วยนะอันนี้พูดถึงหลักการอิสลามเนี่ยนะกษัตริย์ในอิสลามก็มีเยอะแยะไปในคาบสมุทรอาหรับ บรรดากษัตริย์ทั้งหลายนี่นรกบอกแหมส่วนใหญ่เข้ามาอยู่ในตัวฉัน วัลอัชรอคนที่ดูแล้วเนี่ยเป็นคนที่สังคมให้เกียรติยกย่อง เป็นคนที่มีอิทธิพลเป็นคนที่อะไรล่ะสังคมมองว่าเขาเป็นคนที่น่ายกย่องสรรเสริญใจบุญร่ำรวยเนี่ยนะ คนเหล่านี้ทั้งนั้นเลยได้เข้ามาอยู่ในตัวฉัน มีใครบ้างจับบารูนคนที่ อะไรเนี่ยใช้อำนาจบาตรใหญ่ นะครับในการปฏิบัติตัวในโลกดุนยาเนี่ยคนใช้อำนาจบาตรใหญ่ไปในทางที่ผิดที่ปฏิบัติตัวอยู่ในดุนยานี้นรกบอกไอ้คนเหล่านี้นะเข้ามาอยู่ในตัวฉันวัลมุตะกับบิรูนอวดดี อัลลอฮ์ให้มีริสกีหน่อยอัลลอฮ์อวดมั่งอวดมีอวดรวย เบ่ง นี่อยู่ในนรก วัลมุลูกบรรดากษัตริย์วัลอัชรอฟคนที่ดูแล้วสังคมให้เกียรติแต่เขาปฏิบัติตนเลวเหลือเกิน ในหน้าที่ไปแสดงแก่สังคมเนี่ยโอ้ยสังคมรับรู้ว่าเป็นคนใจบุญสุนทานเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ลับหลังนี่ก็โอ้โหทั้งโกงทั้งกินทั้งออกเงินกู้ทั้งขูดรีด คนเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่มาอยู่ในตัวฉัน นรกกล่าวอย่างนี้นะ พี่น้องต้องคิดดูนะคิดให้มากๆว่าลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันอยู่ในหัวใจของเราหรือเปล่าตะกับบร อวดดีเย่อหยิ่งจองหอง ไม่ยอมรับความจริง คนที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่ ร่ำรวยมาแล้วนะครับ ก็ยังคิดวางแผนคดโกงกันอีก นะ ดูแล้วเนี่ยลักษณะอย่างนี้นะ พี่น้อง อยู่ในกลุ่มของนักการเมืองทั้งนั้นเลยแหละ นักการเมืองที่ไม่มีคุณธรรมนะนักการเมืองเลวๆนะนักการเมืองดีๆเนี่ยมันก็มีนะ มีอะไรแหละยับบาดใช้อำนาจบาดใหญ่พอมีอำนาจปั๊บก็ใช้อำนาจข่มขู่คนอื่นอธรรมต่อคนอื่นคดโกงคอร์รัปชัน ใช้อำนาจมาทำในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าเหล่านี้คนเหล่านี้เนี่ยนรกบอกว่าอยู่ในตัวฉันยินดีต้อนรับเลยนรกบอก แล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกพี่น้องแล้วผมก็กลัวเหลือเกินว่า มันจะมาอยู่ในกลุ่มของบรรดาอุลามะ บรรดาผู้ที่มีความรู้ ซึ่งผมเคยพูดอยู่หลายเวทีนะ คนที่มีความรู้เนี่ยอย่าตะกับบร อย่าอวดดี เห็นว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในลักษณะที่สังคมโอ้ชื่นชมชมเชย นิยม แล้วก็อะไรล่ะสังคมรักชื่นชอบอย่างมากเลยแล้วก็ เดินเบ่ง อวดดี อย่างนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ขอให้สภาพเช่นนี้พ้นไปจากตัวของข้าพระองค์ด้วยเถิด แล้วก็ให้มันพ้นไปจากบรรดาผู้รู้ทั้งหลายด้วยเถิดพี่น้อง พอเห็นมาแล้วผู้รู้หลายๆคนเนี่ยบางทีเดินนี่ยังไม่สลามคนอื่น บางทีอัลลอฮ์ประเภทยกไหล่ถึงหูนะอันนี้เป็นศัพท์ ชาวบ้านเขาบอกหมายถึงคนที่เย่อหยิ่ง เดินนี่ไหล่ยก อย่างนี้ก็ต้องลด อย่าให้มีสภาพเช่นนี้เพราะบางทีผู้รู้เนี่ยนะอยู่ในสภาพที่ไม่ใช่ผู้รู้อย่างแท้จริงแต่เป็นผู้เก็บข้อมูล ผู้มีข้อมูล อยู่ในความจำ อยู่ในความรู้สึกอยู่ในหัวใจผู้มีข้อมูลผู้ที่มีอะไรนะข้อมูลแห่งความรู้อยู่ในตัว ไม่เรียกว่าผู้รู้ เป็นผู้ที่มีข้อมูลแห่งความรู้ในศาสนาเท่านั้นไม่ใช่ผู้รู้ผู้รู้นั้นอินนามายัคชัลลอฮุมินอิบาดิฮิลอุลามะ แท้จริง บรรดาผู้ที่มีความรู้ที่แท้จริงนั่นก็คือคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุด ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสจึงได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าไลซะลอาลิมบิกัสรติดดิรอยะวะริวายะวะลากินนัลอาลิม บิกัสรติลคชยะ คนที่รู้จริงๆ ไม่ได้หมายความว่ารายงานหะดีษเยอะมีข้อมูลทางความเข้าใจศาสนาเยอะๆไม่ใช่ผู้รู้เขาเรียกว่าผู้เก็บข้อมูลผู้มีข้อมูลอยู่ในตัวเนี่ยเยอะ ผู้รู้แบบนั้นเหมือนคอมพิวเตอร์พี่น้องเก็บมี memory เก็บข้อมูลต่างๆเยอะแยะเลย แต่คนที่มีความรู้อย่างแท้จริงนั้นก็คือบุคคลที่กัสรติลคัชยะ มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากเหลือเกิน พี่น้อง อันนี้นรกกล่าวนะ พอเลยล้ำไปถึงผู้รู้ปั๊บก็ไปตรงนู้นเลย มาดูหะดีษบทนี้ต่อพี่น้อง นรกนี่กล่าวคุยกันกับสวรรค์นี่นะนรกบอกว่าคนที่จะอยู่ในตัวฉันเนี่ยอัลลอฮ์ทั้งใช้อำนาจบาตรใหญ่คนที่มันตะกับบดคนเย่อหยิ่งคนจองหอง มุลูกบรรดากษัตริย์ทั้งหลายบรรดากษัตริย์ทั้งหลายนะครับอันนี้นบีบอกเอาไว้นะผมไม่ได้อุตริคำพูดตรงนี้ขึ้นมาเอง จำเอาไว้นะถ้าหากว่าคำนี้เนี่ยอาจจะไปถึง หูของบรรดากษัตริย์ทั้งหลายฟังเอาไว้ให้ดีนะกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ยในคาบสมุทรอาหรับอันนี้ผมพูดในศาสนาอิสลามนะศาสนาอื่นก็พิจารณาดูกันแล้วกันว่าท่านปฏิบัติตนอย่างไรบรรดากษัตริย์ทั้งหลายนรกบอกว่าในตัวของฉันเนี่ยกษัตริย์ทั้งนั้นเลยอยู่ในตัวฉัน วะกอละติลญันนะห์ สวรรค์ก็กล่าวบ้าง ยะดคุลุนีอัลฟุกรอวัดดุอาฟา วัลมาซากีน คนที่จะเข้ามาสู่ตัวฉันนี่นะสวรรค์บอกว่าเป็นคนยากจน เป็นคนที่อ่อนแอ ได้รับบททดสอบจากอัลลอฮ์เยอะๆวัลมาซากีนคนที่ขัดสน ดูแล้วคนรากหญ้าคนที่มันต่ำต้อยนะแต่ก็ยังคงมั่นอยู่กับความดี คนที่ถ่อมตนคนที่ดุอาฟาอ่อนแออัลลอฮ์ทดสอบให้เป็นโรคนั้นอัลลอฮ์ทดสอบให้โดนอุบัติเหตุ คนที่โดนบททดสอบที่ย่ำแย่นี่นะสวรรค์บอกว่าโอ้โหในตัวของฉันเนี่ยคนจนเยอะเหลือเกินในตัวของฉันเนี่ยคนที่ถูกอัลลอฮ์ทดสอบเรื่องบาลาต่างๆในดุนยาเนี่ยเยอะจริงๆมาซากินคนขัดสน คนขัดสน ส่วนประเภทมีเงินใช้อย่างเหลือเฟือนี่นะ แล้วก็ไม่ได้ยำเกรงอัลลอฮ์เลยประเภทที่ว่าใช้อำนาจบาตรใหญ่ประเภทที่ตะกับบดยิงจองหองเป็นผู้ยกตนข่มท่านพวกมากก็อาธรรมต่อคนอื่นขูดรีดคนจนๆเนี่ยนะระวังให้ดีนะในสวรรค์ในนรกเนี่ยบอกว่า ในตัวของฉันมีแต่คนแบบนี้แล้วก็บรรดากษัตริย์ นะ รวมทั้งไอ้ที่รอบๆกษัตริย์นี่แหละรัฐมนตรีต่างๆบรรดาผู้ช่วยเหลือกษัตริย์ที่อาธรรมทั้งหมดนี่แหละ นรกบอกในตัวของฉันเนี่ยมีเยอะเลย เพราะฉะนั้น ถ้าอยากจะรู้ว่ากษัตริย์คนไหนลงนรกบ้างก็เอาดิพี่น้อง ทำตัวหยิ่งผยองทำตัวเป็นคนชั่วซะจะได้ไปดูว่ากษัตริย์คนไหนคนไหนเนี่ยอยู่ในนรกบ้าง กษัตริย์คนไหนอยู่ในนรกบ้างเนี่ยนี่ท่านนบีบอกเอาไว้อย่างนี้นะ แล้วสวรรค์ และนรก ก็ได้รับคำตรัส จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างนี้ อัลลอฮฺตรัสกับนรกว่าอันติอาซาบีอุซีบุบิกีมันอาชา เจ้าเนี่ย คือการลงโทษของฉัน ฉันจะใช้เจ้านี่นะลงโทษแก่ผู้ที่ ฉันประสงค์ อัลลอฮ์ประสงค์ให้โทษทันเกิดขึ้นกับใครพี่น้อง นี่ ญับบารูนมุตะกับบิรูนวัลมุลูกวัลอัชรอบ คนใช้อำนาจบาตรใหญ่คนหยิ่งยะโสคนจองหองคนตะกับบดบรรดากษัตริย์ทั้งหลายบรรดาคนที่สังคมให้เกียรติแต่เป็นคนที่เลว คนที่ดูและมีเกียรติสังคมมุสลิมของเราเองก็เช่นเดียวกันพี่น้องโอ้ย แขกผู้ทรงเกียรติมาเปิดงานทั้งที่รู้ว่าบางทีเป็นนักการเมืองที่โกงกินมาสารพัด สาเหตุที่จะเอาตังเขาเชิญเข้ามาเป็นเกียรติในงาน คนเหล่านั้นแหละที่โกงกินแล้วก็สังคมยึดถือว่าเขาเป็นคนมีเกียรติเนี่ยคนเหล่านั้นน่ะนรกบอกว่าอยู่ในตัวฉันอย่างมากมาย เป็นอาซาบอัลลอฮ์บอกว่าเป็นอาซาบของฉันที่ฉันจะ ลงโทษคนที่ฉันประสงค์ วะกอลลินญันนะแล้วอัลลอฮ์ก็ได้กล่าวกับนรกกล่าวกับสวรรค์อย่างนี้นะ อันติรอห์มะตีวะซิอติกุลชัย แท้จริงเจ้านะสวรรค์คือความเมตตาของฉัน ฉันจะแผ่ไพศาลความเมตตาของฉันนี้ไปแก่ผู้ที่ฉันประสงค์ นะ วะลิกุลลิวาฮิดะตินมินกุมามิลอุฮา และทั้งสองสถานที่นี้ ก็จะมีผู้คนเนี่ยเข้าไปอย่างเต็มเปี่ยม สวรรค์ก็จะมีคนเข้าไปอย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็ล้นหลาม ซึ่งในอัลกุรอานบอกเอาไว้เนี่ยเต็มเปี่ยมขนาดที่ เยามะนะกูลุลิญะฮันนะมะ วะตะกูลุฮัลมิมมะซีด เยามะนะกูลุลิญะฮันนัมวะตะกูลุฮัลมิมมะซีด วันที่เราจะได้กล่าวกับนรกญะฮันนัมว่าในตัวของเจ้าเนี่ยมีคนเข้าไปเต็มหรือยัง นรกญะฮันนัมนี่จะกล่าวตอบกับอัลลอฮ์นะครับว่าอัลลอฮ์มันแน่นมากมายเพียงขนาดนี้แหละฮัลมิมมาซีดมันจะมีเพิ่มอีกหรือ อัลลอฮ์เอาเข้านรกเต็มเปี่ยมแน่นเอียดไปหมดถูกได้รับการลงโทษอย่างครบสมบูรณ์แบบเลย แล้วในสวรรค์เนี่ย ก็จะมีคนจนๆมีบุคคลที่ถ่อมตนมีบุคคลที่ขัดสนมีบุคคลที่โดนบาลาเยอะๆนี่นะอัลลอฮ์ให้ไปอยู่ในสวรรค์ แล้วในสวรรค์ก็จะมีคนเต็มตรงนี้อุลามะอธิบายว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสร้าง คอลกันสร้างสิ่งถูกสร้างที่เป็นมนุษย์นี่แหละ ที่เป็นคนดีเป็นอะไรเขาเรียกสร้างมาแล้วให้อยู่ในสวรรค์เลย อะไรนะเขาเรียกว่าบรรดาสาวสวรรค์ก็มีในสวนสวรรค์ บรรดาเด็กๆที่อัลลอฮ์จะสร้างมาแล้วก็ให้อยู่ในสวรรค์เลยเพราะฉะนั้นสิ่งถูกสร้างที่อัลลอฮ์จะสร้างมาในวันนั้นแล้วก็ให้อยู่ในสวนสวรรค์เลยเนี่ยแล้วก็ผนวกกับคนดีๆทั้งหลายที่จะได้เข้าสวรรค์ก็จะ ทำให้สวรรค์นั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยเหมือนกัน พี่น้องครับเรื่องนี้ที่นำเอามาเล่าให้พี่น้องฟังอยากจะให้พี่น้องได้เกิดแง่คิดในส่วนที่ท่านนบีบอกว่านรกกล่าวว่า ในตัวของฉันเนี่ยมีใครมีใครมีใคร เพราะฉะนั้น จะอาหังการขนาดไหนก็ตามแต่จะใช้อำนาจบาตรใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่กษัตริย์ทั้งหลายผู้นำทั้งหลายที่อยู่ในคาบสมุทรอาหรับที่เข่นฆ่าพี่น้องมุสลิมเนี่ย ที่ไปของเขาชัดเจนแล้วจากหะดีษนี้ นรกยินดีต้อนรับคนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเราเองอย่าเป็นคนตะกับบดนะ อย่าเป็นคนที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่นะอย่าเป็นคนที่เย่อหยิ่งอย่าเป็นคนที่จองหองนะเพราะลักษณะนี้คือลักษณะของชาวนรกนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
รายการคิดอย่างผู้ศรัทธา